ทา,า,า,างเสมอก็ไดเลหาเห็ดฮัก็ยังแบบกระบอกหัวสิด้มาหาเนาเพราะว่างัวงลงกินเข่านะงวเขาเจ้าลงกินเข่า,นะา,ขา,าก็ากเลยแหลนลงมาไลา่โอ้ยก็ได้มาเข้ากับเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเสียแขนยาวกระบ,บนสาให้ได้ฮากกระเพาะอ,อีกแล้วนี่ว่าสิ้ิล,ลายหรือบอ่เนาะอันนี้ก็เป็นเห็ด บริมียังเลยเนี่ยใส่กับบริมนีชอบกระชาใบโตเห็ดบนใส่แล้วยันแตนตอดกับแบบว่าซาเมย์กับเหดยานแตนนะนะอุ้ยหมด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 กมดกรลายไลอยเสียวโมเมนต์ยังก่อเสียวหนึ่งเสียคะแานกับบริษัยก็เลย ย่านโอ้หมดก็ลายแต่หาแล้วมาหาเดอันสามเมอเด้อสามเมกับบฮูวัตสีเดืิบอวอโอ้พอไปเลาหาดดนนพปวซามเมอร์ไปหาหลอกเก็บเบริไปหาเฮ็ดใจพะวัาแต่ละมือสามเมก็ได้ออกไปแต่ถ้าคิดอยู่นอกเนาะพมาพี่้องก็คือว่าเมื่อนี้เล่นสามเมกับ ็ไปตั้งใกว่าชิมาหาแหละเพราะว่ามารัยงัวคือว่าอะไรก็เลยเห็นเฮ็ด่าซันสมอยกับโบฮูเฮ็ดออกนะต่หลายคนคือเห็นขจ้าอโลว่าเฮ็ดละงอกเฮ็ดละงูบเฮ็ดปัวก็ออกเนาะแต่ก็ยังคือบ่เห็นนะนะบรรยากาศจะชี่คึมคึมบ่แม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าฝนตกชุ่ม ไปไ,ไปใไส้มาใส่กันลำบาก็ขอโทษขอภัยน้ำเสียงอ่าสมือหยาวเกือบพมือก็จะดังนก,กสมัยกันหลอบป่าเพราะว่าน้าำลายคุณกระตุกคุณตุกตลอดเฮ็ดก็สิได้อยู่บ่สิมีอยู่บ่ เพีนแต่คนอื่นเขามาหาได้เห็ดปวกเขายังเขาจะได้เนาะแต่ว่าเฮาในการมันเคยมาหาจะได้หรือบ่กแต่ว่าก็เห็นเห็ดอ่านี่าเกาะทางบ้านชาวเมืองเขาเอื่นเห็ดยังเกาะเห็ดอ่าเห็ดเห็ดอยังว่าเห็ดหาดแม่แหละเห็ดหาดอันนี้ยดอกแดงๆเอื่นเห็ดเตยเอื่นเห็ดหาดเนาะเฮาก็บพกเอือเฮาก็บพวกว่ามันเอื่นมันเอื่นเขาจะเอื่นยังได้เนาะไอ้ทักซีมีหรือบ่ก xong xài hết cái chuẩn bộ ọc nè cái chuẩn bị ọc xăm nè hết hay po ốc hoi hầu kỳ thoát nó pho hèo pho hà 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 กับเบะหูเขาจะได้เก็บเห็ดอย่างนี้นะพ่อพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็ดในเ้าเขามาหาแถววันที่เขาเคยหาในกัะบื้อมีมะได้อยู่จริง้ังเข้าสบายดีเลยสบายเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่จะเป็นภายในหรือต่างประเทศเติดีต้นหาขอสูซ้องสามเหมยบันปลาเนาะสามเหมยบันปลามื่อนี่ก็ได้อ่ะผู้หาล่อปา่าเก็บเห็ดพ่้อม่พี่น้องเอ้ยนี่นสามเหมยก็หาเข้ามาได้กระบอกลายเนาะสามเหมยกระ มาเด้เอพ่อแม่พี่นอ้องวัชพุชพคนเนาะมาหาเก็บเห็ดน้ำสาเมย์สาเมยกับมาหาเก็บเห็ดแต่ว่าฝนตกซุ่มเมื่อจะคือว่าอะไรไปทางไหนก็ลำบากพ่อแม่พี่นอ้องเอ้ยฝนตกซุ่มื่อซุ่มเนาะเห็ดที่ว่าออกมากะเนา่าไวสะสะ้ซะอึ๊บนี่อุ้ยเสียดายเด้อเน,อะนาะเน่าหลายดอกแผะ โโก,กูกา,ายเนาะเอากระเปะไว้ให้เป็นอ่าเสือเสอ้อเฮ็ดล่ะสันจ้ามาเลาะป่าน้ำสาเมยเสมัมย์กับกูได้หรือเปล่าเพราะว่าข้าเจ้ามาหาก่อนสาเมยกว่าหลายคนเนาะมาพอกระเพิ่นกระถือว่าเพิ่นก็นได้ไล่ล่ะสันจ้าแต่เอากะ มาตาม่างก็รุ่นไปน้ากันนะพ่อพี่น้องว่าสิได้ลายด้วอว่าได้หรือบบได้เนะมาหลอกปลานซาเมอเด้ออื้ออันนี้มีแต่ตึกเนาหมดคือว่าอะไรความเผินออกก่อนนะออกเผินโได้มาหาบบเห็น นี่สิเป็นเห็ดคาเอ้าะพวตะดอกเดียวนี่ก็บบุหมูบีพวกแพนอข้าเจ้าเอ่อหุข้าเจ้ามาหาข้าเจ้าเอาอันบนเดียวเนาะหลายดอกพอพอสมัยมาหาพอบัละดอกบัละสองโอ้ยยากระโคให้ได้เก็บเรื่อยๆกันจ้ะถึงสิเป็นอ่าเท่าๆดอกเท่าๆสองก็ต้องเป็นพี่น้องเนาะ เฮ็ดอ๋เฮ <gegen violin> <warfare> <2 Being anim osity> ็ด <Diamond> พ <Hayır> ่อแม่พี่น้องปาดโดทุกเศร้าเมยบุญไปถ่ายคลิปเออก็เลยมาหาเฮ็ดอยู่ป่ามาเก็บเก็ดทำการเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ jujurjujurเลย, jah, hmmm, glam, ini, ini, aku bertukar. มาฮอตดิสามนกันสด็จโตูจุกิปกันภมี่นงเนาะขอกาวคำาสบายดี